สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman กับรายการติดตามหุ้นลุ้นไปต่อประจำวันจันทร์ที่ 6 กันยายน 2021 นะครับ เจอกันแบบนี้หลังตลาดปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นติดตามของเพื่อนๆกันว่าแต่ละตัวเป็นอย่างไร เซ็ตวันนี้ปิดที่ 1,600 ไม่ถึง 1650 เนาะนะฮะมาปิดแถวๆ 1648 ก็ต้องติดตามกันต่อไปฮะว่าจะอย่างไรแต่ตัวที่ทำให้แรงนี่ พลาดไม่ได้ครับ ขอดูก่อนเลยนะครับ พี่เดลต้าเลยนะฮะ พี่เดลวันนี้จบอย่างไรครับ ปิดที่ 764 ฮะ 764 วันนี้ก็ วันที่ 2 นี้เนาะเนี่ยครับทำไฮได้ 778 นะฮะ นะครับ แล้วก็มาปิดที่ 764 ก็เรียกว่า เฮ้ย ทรงโอเคอยู่นะครับเนี่ยฮะ แล้วก็งัดกลับขึ้นไปนะครับ แต่ก็ยังไปต่อไม่ไหวฮะลงมาพักอยู่ก็ยังมีโอกาสนะ ยังมีโอกาสลุ้นอยู่นะ ไปลุ้นไฮเดิมครับเนี่ยครับ แนว 790 โอ้โหจะเป็นพี่เดล 800 แล้วว่ะ นะครับ เทียบกับไฮเดิมนะครับ ไฮเดิมโพมา นี่ เนี่ยครับ ยอดนี้ครับ 804 กับ 838 นะครับ ไม่รู้จะถึงไหม แต่ถ้าเกิดหมดแรงก็ลงมาพัก 740 แล้วก็ ยังโอเคอยู่ก็คืออย่าหลุด 734 นะครับ 734 หรือโลบริเวณเนี้ยครับ เท่าไหร่ 724 เนาะสำหรับเดลต้าตัวถัดไปเรามาดู Advance กันบ้างครับ Advance ปุ๊บ เฮ้ย ขึ้นต่อเนื่องเลย นะครับ หลังจากโซนแนว 190.5 ครับ เห็นไหมฮะ โซนแนว 190.5 สามารถเบรกขึ้นไปได้แล้ว ไปถึง 192 แล้ว นะครับไปถึง 192 กำลังเดินหน้าอยู่นะครับ ภารกิจ ถัดไปคือเท่าไหร่ 195 กระดึบดิ มองซ้าย มองซ้าย เนี่ย ตรงเนี้ยนะ รออยู่เนี่ยฮะ รออยู่นะครับสำหรับ Advance อันนี้คือเป็น Time Frame 60 นะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามช่อง isalaryman นะครับ ดูหุ้นได้อัปเดตทุกรายการเลย นะครับ ตัวถัดไปมาดูกันต่อ ขอดู CPF เอ้ย CPO ก่อน CPO วันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ละตัวเป็นหุ้นติดตามจากเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นต้องเอาไปทำการบ้านต่อ ไม่ได้ว่าแนะนำให้ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ CPO ตั้งแต่มีข่าวเนี่ยฮะ ขึ้นมา เอ้า ไปได้แค่ 67.75 ฮะ แล้วก็ลงไหลลงมาเดี๋ยวนะ โอ้ยแนวรับเอาไม่อยู่ครับ 63 บาท ลงมา EMA 89 เอาไหวยังไหว อันนี้ใช้ time frame 60 นะฮะ EMA 89 ยังพอไหวครับ หวังว่าจะกลับขึ้นไปเหนือ 63 นะครับ หวังว่าจะเด้งกลับขึ้นไปนะ ถ้าเนี่ยฮะลุ้นกลัวแบบว่าขึ้นไปเด้งชน 63 ไม่ผ่านลงมา ทำโลต่ำกว่า 61 61.75 นี่เจอกัน 61 เหมือนเดิมนะ โอ้โห ดูสิ 27 สิงหา อุตส่าห์เด้งไปแล้ว จะกลับมาที่เดิม กลับขึ้นไปครับ รบกวนกลับขึ้นไปยืนเหนือ 63 ให้ได้สำหรับ CPALL ตัวถัดไปมาดู CPF บ้างครับ ไม่ว่าเซตจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็ยังเหมือนเดิม <laughs> นะครับ ยังเหมือนเดิมครับ นิ่งสนิทครับ ขึ้นมาครับ โอเค โอเค ขึ้นมาครับ เต็มที่ 27.5 ครับ แล้วก็วันนี้ก็ล่วงเรียบ เฮ้ย หลุด EMA 89 ด้วยเหรอ โอ้ ตายละ ทำโล 26.25 ครับ ปิดที่ 26.5 ครับ นิ่งๆ เงียบๆ สงบมากนะครับ สงบมาก นิ่งมากนะครับ เสียงดังไม่ได้เลย <laughs> ตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไป 7 Up 7 Up มีตื่นขึ้นมานะครับ ดูสิครับว่าวันนี้ไปไกลแค่ไหน จากรายการหุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไงนะครับ ตอนบ่ายเราคุยกันมาดูตอนปิดตลาดอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นอย่างไรครับ ที่ Time Frame 60 นะครับ ก็โอเส้นเยอะไปหน่อยนะครับ ขออภัยเพราะว่าอันแนวนี้ซูมนิดนึง เอาออกได้มั้งตรงนี้เนาะ นะครับ อันไหนนั่นก็เอาออกไปก่อนนะ เอาแค่ตรงนี้แหละจริงๆแล้ว คือซูมใกล้ๆแล้วคุณจะเห็นรายละเอียดเนี่ยครับ แนวร้อย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> โล 7 Up ไปร้อย 1.55 เนี่ย ยกกลับขึ้นไปเนี่ย และตรงโซนเนี้ยแนวเนี้ยครับ สามารถเบรกขึ้นมา แต่ 164 ไม่ผ่าน ประการนี้แข็งมากนะ1เอ้ยไม่ใช่ 164 จะไป 164 อ่ะ 1.64 ไม่ผ่านนะครับ ยังตื้อๆอยู่ แต่อย่างน้อยก็สามารถยืนได้บริเวณ 1.6 เอางี้ดีกว่านะ ยืนได้บริเวณ 1.6 ก็คือยกโซนนี้ขึ้นมาฮะ เพราะฉะนั้นลุ้นทะลุ 1.64 ให้ได้ ลุ้นทะลุจุด164 ถ้า 1.64 ไม่ผ่านนี่ ก็อย่าหลุด 1.59 อ่ะ โอเคป่ะนะครับ หลุด 1.59 แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่นท่าเดิมแล้วดีไม่ดีหลุดขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวดูแล้วมันจะเยอะตาลายไปนะครับ เนาะ เนี่ยแถวๆเนี้ยฮะ งัดขึ้นไปให้ได้นะครับ สาขึ้นมาแล้วสำหรับ 7 Up มาดูตัวถัดไปนะครับ ตัวถัดไปหุ้น B ครับ หุ้น B ยังคง follow up ต่อเนื่องฮะ ไป 111.16 และลงมาพักครับ 1.11 ทำโลไว้ 1.10 โอเคไหมนะครับลุ้นงัดกลับขึ้นไปนะครับไปทดสอบ 1.16 ใหม่แต่ถ้าหมดแรงเจอกัน 1.08 ที่เดิมแล้วก็รอลุ้นว่าจะเด้งได้ไหมตอนนี้ขยับมาเล่นโซนนี้นะครับสำหรับหุ้น B นะครับ มาดูพอๆกันฮะหุ้น U ครับ <laughs> หุ้น U ก็สามารถขึ้นไปเล่นโซนเหนือ 1.66 ได้ครับแต่ไปเต็มที่เท่าไหร่ 1.73 แต่มาปิด 1.72 ยังแบบว่าเฮ้ยยังเว้ยยังขอไปต่อเป้าหมายครับ 1.78 ที่เคยแบบว่าไปหยั่งเชิงไว้ฮะเคลียร์ทางไว้ก็ลุ้นไปให้ถึง 1.78 นะครับสำหรับหุ้น U ถ้าผิดพลาดทางเทคนิคก็คือหลุด 1.66 ลงมาครับก็จะกลับมาโซนเดิมนะครับก็ดู step ต่อไปที่สำคัญคือต้องมีเวลาเฝ้าจอนะครับหุ้นตัวเล็กเพราะว่าถ้าเกิดเวลาลงเขาลงได้แรงและลึกนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะ ตัวถัดไปครับ CAZ นะครับเป็นหุ้นติดตามเช่นกันนะครับปาด ร้องเลยครับวันนี้เลยนะฮะ เรายังลุ้นกันอยู่ตรงนี้ครับสามารถ ชนปึ๊บพัก วันที่6ครับเนี่ยฮะโอ้โห เบรกตรงนี้ได้โอ้ตรงไม่ต้องแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องนะผ่านมาได้เรียบร้อยแล้วครับสวยงามครับขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ ขึ้นต่อนะครับไปถึงเท่าไหร่ 3.96 นะครับ 3.96 แล้วก็ลงมาพักทำโลไว้ที่ มาร์กตำแหน่งไว้เลยนะ 3.62 นะครับเป็นโลให้หลุดจากนี้เจอกันอีกที 352 นะครับเพราะฉะนั้นแนวนี้ครับถ้าเป็นไปได้รบกวนกลับขึ้นไปแล้วทะลุ 3.96 ให้ได้สำหรับ CAC ชำเลืองนิดนึงได้ไหมขอชำเลืองดูภาพใหญ่ครับ ผ่าน ไม่มีมาฮะอันนี้เก่าไหม2019 ก็ โอ้ แนวนี้นะครับโอ้ยังมียอดอยู่ ลุ้นต่อไปนะครับลุ้นต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตลงรายละเอียดนิดนึงปึ๊บ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรฮะ แท่งแดงอ่ะ โอ้โห เฮ้ย แท่งแดงทิ้งมาเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้อย่างนี้ขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ step ถัดไปเดี๋ยวดูใกล้ๆดิโอ้ยพอดีเลย เบรกขึ้นไปได้นี่เล่นโอ้โห โอ้โหเลยอะฮะ CAC อะไรวะเนี่ย ตรงนี้จะขึ้นได้ง่ายเลยนะครับ Volume Profile นิดนึง อันนั้นเนี่ย ดูดิ นะครับโอ้โห ก็ลุ้นต่อครับแต่อย่างน้อยก็อาจจะมี พักบ้างอะไรบ้างเนาะนะครับมีพักบ้างอะไรบ้างก็ว่าไปว่ากันที่ time frame 60 ที่เราวางไว้กลับมาใช้เหมือนเดิมเสียเวลาดูนิดนึงนะคาใจครับมันจะไปขึ้นไปถึงไหนนะครับ โอเคต่อไปนะครับ SEAOIL เฮ้ยนี่ก็ไปเหมือนกันนะครับพักแล้วเนี่ยฮะรันเวย์พร้อมไปเลยครับไปเลยฮะ วันที่3ทำไฮไว้ปึ๊บเปิดมา9โมง10โมงไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วไปอีกตัวแล้ว ยิงกันเป็นว่าเล่นเลยครับ ชำเลืองอีกโอ้ยไม่ชำเลืองละ ไปแล้วฮะ ต้องไปดู day ต้องไปดู day เสียเวลานิดนึงดูนิดนึง โอ้อันนี้สมัยไหน2019อีก โผล่มานี่ครับ ลุ้นฮะลุ้นไปต่อ step ถัดไปก็ประมาณ424อะครับ สำหรับ SEAOIL นะครับโอ้โห เดี๋ยวขอดู time frame 60 นิดนึง แต่ละตัวนี่ร้อนแรงจริงๆนะครับก็จุดพักนะครับอ่ะ ถัดไปคือทะลุ 3.76 ให้ได้แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผิดพลาดทางเทคนิคลงมาฮะมาตรงเนี่ยครับหลุด EMA 5 ก็ได้ฮะ 3.54 3.54 บริเวณนี้หรือมาอีกทีนึงก็ 3.42 นะครับ หรือ 3.36 นะครับ EMA 15 ก็คือจุดถอยฮะถ้ามีลงมาผิดพลาดทางเทคนิคต้อง stop ออกนะครับการไหลอะไรเนี่ยการไหล นะครับตัวถัดไปนะครับ KCE อ๋อผมอ่านผิดขออภัยฮะเดี๋ยวเรียงไม่ตรงกับที่จดไว้นะครับตัวถัดไป C เอ้ยลานาโอ้ไปแล้ว ปิดตลาดสดๆแล้วก็มาอัดเลย นะครับลานา โอ้โห นี่ก็ขึ้นป๊าด เหนื่อยละ ขี้เกียจชำเลืองซ้ายละเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่จบภายใน20นาที ทำไฮไว้ที่ 24.8 นะครับ 24.8 แล้วก็ RR มีทิ้งไส้นิดนึงนะครับก็แนวนี้ครับถ้าจะลงมาก็ 22.4 หรือบริเวณ EMA 15 ครับ 21.8 นะครับ เนาะก็หวังว่าลุ้นกลับขึ้นไปทดสอบเอ้ยไม่ใช่ทดสอบแบบทะลุ 24.8 ให้ได้แล้วกันเพื่อไปต่อนะครับ ตัวถัดไปนะครับ KCE ACE โอ้ย โอ้ย ไม่ ยืนไม่ได้ตรงเนี้ย ไม่ได้ครับแล้วหลุดอ่ะหลุด 77.75 ครับ ไม่สวยฮะ ถ้าจะให้สวยครับงัดกลับขึ้นไปเหนือ 77.75 78 ให้เห็นก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยไหลต่ออาจจะเนี่ยฮะ76หรือตรงเนี้ยงัดกลับก็กลัวจะเด้งเปล่าเอาชัวร์ๆครับยืนให้ได้ก่อนเดี๋ยวมาคุยกันสำหรับ KCE นะครับโอ้ย ตัวถัดไป HANA ครับ อาการเดียวกันเลยว่ะ หลุด 72 25ยังก่อ72งัดกลับขึ้นไปนะครับโอ้ยทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะมันกดไหลลงต่อนี่ 71.5 หรือลึกนี่ก็โลเดิมเนี่ยนะครับ 6975 ไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยครับ EMA ก็กดต้องงัดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวถัดไปครับยูเรกา ไอ้ยะทำไมวันนี้มันมีแต่ตัวพุ่งๆวะเนี่ย นะครับ วันศุกร์ที่แล้วครับยังคงอยู่ประคองแถวๆนี้เอ้ยเหมือนจะเบรกขึ้นเหมือนจะเบรกขึ้น วันนี้ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปนะฮะสตาร์ท 3 2 1 ปุ้ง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  โอ้โห สุดสุด ไอ้ยอดนี้ไม่ต้องสนใจแล้วครับเขามาเล่นตรงนี้กันแล้วครับนะครับ ตั้งไว้เลยเนี่ยโซนแนวๆเนี่ยนะครับ น่ะ เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์ low มาพอดีเลยแต่แล้วยกกลับเพราะฉะนั้นอยู่แนวเนี้ยแหละ ยกกลับขึ้นไปให้ได้ อ้าว high นี้ดี high เดิมนะครับ ตรงนี้ อ้าวเป๊ะอีกโอ้เอาเล่นกันแค่นี้เพราะฉะนั้นต้องงัดกลับขึ้นไปทะลุ 1.07 ให้ได้เพื่อไปเนี่ย 1.15 นะครับยูเรกาโอ้โห ตัวถัดไปมีนาครับ มีนาเดี๋ยวรู้สึกท้ายตลาดจะแรงตกไหม โอ้โห ทำไมแผ่วไปแล้วพี่นะครับพี่มาแบบว่าโอ้โห จัดเต็มมากนะครับนิ่งสนิท ขึ้นไปครับ 2.2 นี่นะวันนี้ไป 2.2 แล้วครับยังไงครับ 2.1 รับไม่อยู่ฮะ หลุดตุ๊บเฮ้ยมีไปทำโล2 บาทกลับมาโซนเดิมซะงั้น เพราะฉะนั้นมีนาต้องโฟกัสดีๆนะครับว่ารอบนี้ฮะ แนวเนี้ยแหละ ไปชำเลืองข้างบน 2.2 เสร็จแล้วโอ้โหถอยมาลึกถอยมาลึกเสร็จแล้วไงนะครับจะงัดกลับขึ้นไปไหม นะครับหรือจะทิ้งอีกนิดนึง 1.96 เพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆเขาก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ ต้องเสียงเบาๆเนี่ย พืดขึ้นไป ลงมาฮะทำโลโคตรต่ำเลยแล้วก็เริ่มไต่ระดับ ไปจริงไม่รู้นะจะท่านี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะว่าจะลงแค่นี้หรือเปล่าหรือจะ ทิ้งมาถึง EMA 89 แล้วยกนะครับหรือจะ อยู่ๆพรุ่งนี้ไปเลยก็ได้เช่นกันนะแต่อย่างน้อยฮะไปเคลียร์รันเวย์ข้างบนเคลียร์ข้างล่าง ระดับนี้นะครับก็ดูต่อไปนะสำหรับมีนาตัวถัดไปครับ SKN ฮะ SKN ไปถึงไหนแล้วครับ sideway อยู่ ตรงเนี้ยครับ งานตรงนี้ได้แค่รอบเดียวมาอีกทีนึงได้อีกนิดนึงเท่าไหร่ได้แค่ 7.7 โอ้โหแท่งนี้ก็ยังยืนอยู่นะยังยืนอยู่ EMA 50 นะ มีหลุดหน่อยหลุดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยว EMA 89 มารองรับบริเวณ 7.05 แนวรับสุดท้าย 6.95 โลสุดๆไม่ต่อรองแล้วต่ำสุดหลุด 6.8 ไม่ใช่ นะครับแนวนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ พยายามงัดกลับแล้วเบรกแนว 7.4 ให้ได้แล้วเพื่อมาเบรกแนว 7.7 ให้ได้เพื่อจะไปที่ ไฮเดิม สำหรับ SKN นะตัวถัดไปนะครับ EA ล่ะครับ EA เบรกได้นะทะลุแนว 66.5 ได้ครับไปได้สุดที่ 67.5 ว่ะแต่ยืนไม่ได้ครับ ยืนไม่ได้ฮะอ่ะมายืน EMA 15 ไม่ค่อยมั่นคงดูเหมือนจะหลุดนะครับ มาปิดที่แถวแถว 66 เพราะฉะนั้น EA นะอยากไปต่อนะเอาแค่ตรงนี้ครับยกกลับขึ้นไปยืนเหนือ65 เอ้ย 66.5 ให้ได้ เนาะ ไม่งั้นพรุ่งนี้หลุด 66 ลงมาเจอกันอีกที 65 มาลุ้นเด้งที่ EMA 50 นะสำหรับ EA ตัวถัดไปมครับ มอเป็นไงบ้างครับ ขึ้นต่อเนื่องเว้ย โอ้โหขึ้นไปนะครับเบรกแล้วก็ นี่ฮะ โอ้มีเคลียร์นิดนึง ลงไปข้างล่างยกกลับ ไปต่อครับ ไปชำเลืองได้ 1.49 นะครับแล้ววันนี้มาปิดที่ 1.46 การเดินทางยังคงต่อเนื่องครับเพราะภารกิจอยู่ตรงเนี้ย ยอด 1.51 เนี่ยต้องไปให้ถึง เฮ้ยจะถึงแล้ว <laughs> เราสตาร์ทกันตั้งแต่ตรงนี้นะคะ20 สิงหามาเรื่อยๆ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 โอเคป่ะ เนี่ยฮะใกล้ถึงแล้ว สำหรับมอนะครับตัวถัดไป Beauty ครับเหมือนมีเพื่อนๆขอมาครับแวบๆเกิดอะไรขึ้นกับ Beauty ป่ะ เกิดอะไรขึ้นกับ Beauty ไหม อ๋อมีพุ่งนิดนึงนะครับมีตรงนี้ฮะวันนี้มีพุ่งขึ้นมา ก็ยังอยู่ในแนวโซนนี้นะ 1.62 นะครับยังไม่ผ่านนะครับ 1.62 ไม่ผ่านสามารถโอเคสามารถเบรกแนว 1.57 ขึ้นมายืนได้ นะครับเบรกแนวนี้ขึ้นมายืนได้เพราะฉะนั้น ถ้าให้สวยอาจจะลงมาพักแล้วยกจะต้องทะลุ 1.62 ให้ได้ ต้องทะลุ 1.62 ให้ได้เพื่อที่จะ กางปีก <laughs> กางปีกนี่เหรอ นะเพื่อจะกางปีกไปข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยนะครับสำหรับ Beauty นะ โอ้จะฟื้นคืนชีพเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต้องดูต่อไปนะครับต้องทะลุ 1.62 ยืนให้ได้นะครับสำหรับ Beauty นะฮะ โอเคไหม แต่ถ้าชนไม่ผ่านโอเคมาพักแต่อย่าหลุด 1.57 แล้วก็ยกขึ้นไป ก็แก็บก็อยู่บริเวณนี้นะครับเอาให้ผ่านก่อนทะลุสวยๆยืนให้ได้ก่อน 1.62 นะครับสำหรับ Beauty ผมว่าแฟนคลับเก่าแก่เยอะมากสำหรับ Beauty AJA สวยสวยประหารใช่ไหม AJA ครับตั้งแต่เบรกตรงนี้ที่เราติดตามกันมานะครับขึ้นไปต่อชันมากๆเขาบอกชันมากๆนะครับ ขึ้นพักพักพักแล้วจอแล้วนะจออีก 0.70 นะโอ้โห รอเบรกต่อนะครับสำหรับ AJA ขอไปดูเดย์นิดนึงสิ หายป่ะเอาทำหายป่ะ อ๋อตรงนี้นะครับ นะเก่าละช่างมันนะครับมาดูปัจจุบันกัน ก็ลุ้นไปต่อนะสำหรับ AJA ฮะชนผ่านไหม เนาะ นะครับถ้าไม่ผ่านก็เนี่ยแนวรับเป็น step นะครับ 0.62 EMA 15 0.6 นะครับแล้วก็หรือแนวนี้ที่บอกนี้ไม่ใช่อะไรฮะถ้าจังหวะบางทีหุ้นเขาเทเขาทิ้งลงมาแรงๆเพราะมันชันเนาะเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละ checkpoint แต่ละ A จุด A เนี่ยเราต้อง action อย่างไรอย่าเพลินอย่าเมออย่าตกใจจนไม่ได้ action ใดๆนะครับไม่มีก็มีโอกาสบางทีนะบางตัวร่วงลึกมางานเข้านะ อ่ะตัวสุดท้ายอ่ะ E4L E4L นี่ ไม่ได้ดูมาสักพักหนึ่งนะครับ สามารถตรงเนี้ยฮะตั้งแต่ตรงสิงหาเดือนสิงหาสามารถเบรกขึ้นไปได้สวยนะครับตอนนี้ครับเป็นไงครับ ประคองอยู่นะแนวนี้นะครับ step ถัดไปครับเบรกแนว high ตัวเองเนี่ยเท่าไหร่ 0.23 เนาะ ขอไปดู time frame day เลยละกันนะครับ เนี่ยข้างบนนะครับจะมีพื้นที่เนี่ยนะครับขึ้นมาทะลุให้ได้ต่อไป step ถัดไปนี่เลยนะ ยอดนี้032ก็ต้อง <coughs> ค่อยๆไปอ่ะนะครับเอาตรงนี้ก่อนค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นโอ้โหระยะทางอันนี้ภาพเก่านะครับ ชำเลืองให้นิดนึงดูตรงนี้ฮะ volume profile ให้ปึ๊บ โอ้โห อยู่แถว 0.14 เยอะมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ 0.22 นะครับ เนาะสำหรับ E4L ก็ประมาณนี้นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆถ้าชอบรายการช่วยกดปุ่มติดตามช่อง YouTube isalaryman ด้วยนะครับแล้วสามารถติดตามรายการ หุ้นบ่ายนี้พี่ว่าไงตอนช่วงบ่ายฮะเที่ยง 45 แล้วก็ ช่วงดึกนะครับ คุยหุ้นก่อนนอนทุกคืนยกเว้นศุกร์กับเสาร์เวลา 3 ทุ่มแล้วก็เจอคลิปแบบนี้ติดตามหุ้นลุ้นไปต่อนะครับหลังตลาดปิดฮะก็จะปล่อยคลิปประมาณ 5:30 ถึง 6 โมงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ